สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับทำกินทำขายสไตล์โซดานะคะ ช่วงนี้อาจจะห่างหายกันทำอาหารไปพักหนึ่งนะคะ ทุกคนเพราะว่ายุ่งๆนะคะ ยุ่งกับงานอย่างอื่นด้วย ก็วันนี้พอมีเวลานะคะ ก็มาผัดมาม่าเมนูง่ายๆนะคะ ทานเองนะคะ สำหรับ2หรือ3จานก็ได้นะคะ แล้วแต่นะทานมากทานน้อยนะคะ ทุกคน พร้อมแล้วเราก็ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ทุกคน วัตถุดิบทั้งหมดก็จะมีมาม่านะคะ มาม่านี้เราลวกไว้แล้วนะคะ ทุกคนลวกและแช่น้ำเย็นไว้นะคะ เพื่อที่เส้นเขาจะได้มีความเด้งนะคะ เส้นจะได้มีความเด้งนะคะ เวลาเราผัดก็เส้นไม่อืดง่ายนะคะ ถ้าผัดทิ้งไว้ได้นานนะคะ ทุกคนก็แนะนำลวกก่อนนะคะ ลวกน้ำร้อนแล้วก็นำไปแช่เย็นนะคะ เพื่อเส้นมาม่าเราจะได้นุ่มเด้งนะคะ ทุกคน ไม่ขาดง่ายมาม่านี้เราใช้อยู่2ห่อนะคะ ทุกคน มาม่า2ห่อนะคะ หมูหมักเราใช้100กรัมนะคะ ไส้กรอกเราใช้120กรัม ไข่ไก่2ฟอง พริกแดงจินดานี้เราจะ โขกหรือเราจะหั่นแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าโขกก็จะเผ็ดหน่อย เราเน้นสีสันก็หั่นเฉียงแบบนี้ก็ได้ ใบกระเพรานะคะ ใส่ให้หอม เพิ่มความอร่อยด้วยเครื่องปรุงมาม่าเหมือนเดิมนะคะ ก็ใช้ทั้ง2แบบเลย2ห่อก็ใช้ตามของเขาไปเลย ที่เหลือก็จะไปใส่เครื่องปรุงตัวอื่นเสริมนะคะ น้ำตาลปี๊บก็ประมาณนี้นะคะ หรือใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่เราจะใส่ไปผัดกันเลยนะคะ ทุกคน ก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันไปนะคะ น้ำมันนิดหน่อย ประมาณนี้ แค่ผัดให้เส้นเขากระจายตัว เครื่องปรุงนะคะ ที่เราจะใส่เพิ่มก็จะเป็นซอสหอยนะคะ แล้วก็ ซอสฝาเขียว แค่นี้นะคะ ทุกอย่างก็จะใช้เครื่องปรุงตัวเนี้ย เราไปเทใส่เส้นมาม่าไปเลย ง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ แบบ เร่งด่วนเลย วันนี้มาซะมืดเลย เราก็เทเครื่องปรุงไว้เลย กระทะตั้งไฟเรียบร้อยละ ร้อนละ เบาลงอีกสักนิดหนึ่งไม่งั้นจะไหม้นะคะ ทุกคน นำหมูมาผัดเลยนะคะ ทุกคน คลุกไปเลย แล้วก็ โอ้ น้ำตาล หมักเลย ไส้กรอก ซอสหอยนะคะเราจะใช้1ช้อน 2ช้อนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียวก็2ช้อน ออก ได้น้ำตาลเนี่ยกวาดน้ำตาล ใส่ไข่เลย อ่ะ ใส่มาม่าเราเลยนะคะทุกคน ทานได้3จานเลยนะคะเนี่ย ได้3คนเลย ทานได้3คนเลย ถ้าแห้งเกินก็เติมน้ำสักนิดนึงนะคะทุกคนนิดเดียว กะเพรา เพิ่มความหอม เส้นจะไม่ขาดนะคะทุกคน ชิมซะหน่อยสิ อร่อยเลยค่ะทุกคน เป๊ะเลย ถ่ายรูปหน่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน ผัดมาม่าของเรานะคะทุกคน สูตรง่ายๆตามสไตล์โซดานะคะ น่าทานไหมคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูเส้นนะ ยืดๆเลยนะคะ เส้นจะน่ากิน เหนียวๆเด้งๆค่ะ มาค่ะ ทานด้วยกัน มาตักใส่จาน ว้าว นี่นะคะทุกคน ผัดมาม่าของเรานะคะ มาตรงนี้ดีกว่า แสงสว่าง ผัดมาม่าของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน ให้ดูหน้าตานะคะ นี่น่าทานไหมคะ เดี๋ยวนะ เราจะจัดจานให้ทุกคนดู นี่ทุกคน อยากให้ผัดมาม่าของเราแซ่บก็มะนาว เนี่ยค่ะ มะนาวแปะวางไปด้วย เนี่ย เสร็จแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ผัดมาม่าของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน ให้ดูหน้าตานะคะ น่าทานไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ